รีวิวแปรงอาบน้ำขัดตัวไฟฟ้าแบบ4หัวแปรง ลืมการอาบน้ำแบบเดิมๆไปได้เลย ภายในกล่องจะมีด้ามแปรงพร้อมกับหัวแปรงอีก4หัวและสายชาร์จ ด้ามแปรงผลิตจากวัสดุอย่างดี มียางกันลื่นรอบด้ามจับ การชาร์จเป็นระบบบิดล็อกอย่างดีที่ด้านล่างของด้ามแปรง เมื่อเสียบชาร์จขึ้นไฟสีแดงแปลว่ายังไม่เต็ม ถ้าสีเขียวแปลว่าเต็มแล้วนะคะ หัวชาร์จใช้ไมโคร USB การเปลี่ยนหัวแปรงที่ด้ามแปรงและหัวแปรงจะมีหกเหลี่ยมอยู่ ให้เราจับหกเหลี่ยมให้ตรงกันแล้วดันให้ลงล็อกค่ะ การเปิดให้กดที่ปุ่มค้าง 3 วิเพื่อเปิด กด 1 ครั้งเพื่อปรับความเร็ว กดค้าง 3 วิอีกครั้งเพื่อปิด หัวแปรงซิลิโคน ผ่อนคลายความเหนื่อยล้ากระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต ไว้ทำความสะอาดผิวบอบบาง เวลาเปลี่ยนหัวให้เราดึงหัวแปรงออกมาตรงๆได้เลยค่ะ ใส่หัวแปรงอันใหม่ จับหกเหลี่ยมให้ตรง ดันให้ลงล็อกเหมือนเดิมค่ะ หัวแปรงขัดผิวตีฟองได้ดี ช่วยขัดทำความสะอาดร่างกาย ลดการอุดตันของเซลล์ผิวเก่า และลดการเกิดขนคุด หัวหินขัดส้นเท้า ด้านนอกเป็นขนนุ่ม ชั้นในเป็นหินสำหรับขัดส้นเท้า ใช้ขัดส้นเท้าที่แตกและแห้งกร้านได้ดี หัวใยขัดตัว เส้นใยอ่อนนุ่ม ช่วยตีฟองได้ดี ใช้ขัดผิวและช่วยขจัดสิ่งสกปรก แปรงขัดตัวรุ่นนี้นะคะ จะมีให้ด้วยกันทั้งหมด 2 สีค่ะ มีสีชมพูพาสเทลนะคะ แล้วก็สีฟ้าอมเขียวพาสเทล น่ารักมากๆเลยค่ะ ในกล่องเนี่ยจะมีด้ามแปรงนะคะ แล้วก็หัวแปรงทั้งหมด 4 หัวพร้อมกับสายชาร์จค่ะ หัวแปรงหมุนได้ 360 องศานะคะ หมุนเร็วแรงสามารถขัดผิวได้จริงนะคะ ปรับความเร็วได้ด้วยกัน 2 ระดับเลยค่ะ กันน้ำระดับ IPX6 ไม่ต้องกลัวไฟช็อตนะคะ ขัดได้หลายส่วนของร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแขน ขา หลัง คอ มือนะคะ ด้ามเดียวสามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ การใช้แปรงอาบน้ำไฟฟ้านะคะ จะช่วยให้การอาบน้ำสะอาดขึ้นอย่างหมดจดค่ะ ลดการสะสมของเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียนะคะ กำจัดเซลล์ผิวเก่าลดขนคุดนะคะ ทำให้เวลาเราทาครีมนะคะ ก็จะซึมเข้าสู่ผิวหนังได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ผิวก็จะดูกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 097-447-5573 หรือ แอดไลน์ @surgerycare หรือคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอนี้สั่งซื้อได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ